เวรงานแล้วค่ะ คุณแม่บุญนำนะคะ
น่ารัก
<laughs> คุณแม่บุญนำน่ารัก
ทำไลฟ์สด
แม่แม่เราโอ้ก็ตอนนี้เก้าอี้ต้องมาเสริมแล้วค่ะ100ตัวไม่พอต้อง200ตัว300
อุ้ยตายแม่ลูก
เอาแม่เร็วๆเข้าเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง <laughs> เอารีบจองเลยรีบจองเลย
เดี๋ยวลูกเขาจองตรงนี้ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นว่างอยู่ค่ะ
แอบดูแม่แม่ไลอันค่ะ ไลอันเล่น6 โมงเย็นนะคะ แม่แม่มาคอยตั้งแต่ ฟ้ายังสว่างอยู่เลย สวัสดีค่ะ มารอลูกชายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
รอลูกชาย
มารอลูกชายไลอัน
เห็นในโทรทัศน์ประจำ
อ๋อแม่เห็นในโทรทัศน์เนาะ แม่เห็นในตู้เย็นป่ะ
เห็นในทีวีค่ะ
<laughs> เห็นในที
ดูตลอดนะคะ
ดูตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ชอบดูไลอันกันก็เลยมารอ นี่พิธีกรคนสวยพิธีกร สวัสดีค่ะ มาดูความเรียบร้อย แอบดูแม่แม่ค่ะ แม่แม่มารอลูกชาย มารอลูกชายสวัสดีค่ะ แม่แม่น่ารักมากเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องถ่ายค่ะ
ลูกชายก็น่ารัก
เดี๋ยวก่อนอย่า
แม่เจอตัวจริงมั้งยัง
หลายหนแล้วค่ะ
หลายคนแล้วไม่เบื่อแล้วแม่
ไม่ค่ะ
บางคนบอกว่าขอดูแค่ครั้งเดียวอะ
อ๋อ <laughs>
แต่ยังไม่หยุดเลย2 ปีแล้ว <laughs> เขาบอกครั้งเดียวไม่มีจริง
อ๋อเขาเป็นเด็กน่ารักค่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักนิสัยด
หล่อด้วย
ี
ใจดีด้วยร้องเพลงเพราะอีก <laughs> แล้วแม่เคยเจอตัวจริงไรอันหรือยัง
นี่ครั้งที่สอง
อันนี้ครั้งที่2แล้วจำหน้าได้ไหม
ดูในโทรศัพท์ทุกวัน
อ๋อดูในโทรศัพท์ทุกวัน ไม่ได้ดูที่ทีวีเหรอ
ทั้งโทรทัศน์ทั้งโทรศัพท์
แม่บางคนนะเขาดูที่โทรศัพท์เขาบอกว่าไม่ชัดเขายอมซื้อทีวีเลยเพื่อดูไรอัน
ไม่
มีทีวีก็ได้
เกดเที่ยวนี้
นะ
ดูพี่ดีดูทุกวันอยู่แล้ว
สงสัยจะหุ่นดีลงเยอะเลย
ค่ะ
นะ
เขาที่แล้วฝนลงนะแม่ใครมาที่เนี่ยฝนตก
ค่ะใช่ใช่ใช่
เพลงสุดท้ายพอดีเลย
ใช่
วันนี้จะตกไหมเนาะ
ไม่ตก
วันนี้
<laughs> เดี๋ยวเรา
ไม่ตก
ของไม่ตก
ลุ้นกัน
นี่บ้านอยู่ใกล้เองเลยมาได้อยู่
อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆ
แถวเซ็นทรัล Rama 3เนี่ยค่ะ
อ๋อคือใกล้เลยสบายเลยเนาะ
เซ็นทรัล Rama 3 เดี๋ยวอย่าถ่ายเดี๋ยวออก
อยู่จนส่งไรอันเลย
YouTube อีก
เดี๋ยวออก YouTube อีกออกแล้วแม่เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูตัวเอง <laughs> FC ไรอันก็จะประมาณนี้ค่ะวัยนี้เนาะ
ก็จะดู
วัยค่อยๆก้าว ก้าวเร็วไม่ได้ เดี๋ยวล้ม <laughs> แม่แม่ไรอันน่ะถึงจะอายุเยอะนะแต่มีความอดทนสูง และอันเล่น6 โมงแม่มา6 โมงเช้าก็มีนะมาจากต่างจังหวัด
อายุพอๆกับครูเกตอ่ะ 65
60 อ๋อใช่พอๆกัน
ใช่
แต่ว่าครูเกดไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> อ้วนเยอะอ้วนเยอะ
อ่า
ของไม่อยากตรงนี้ไหน
นั่นไงสีขาวนั่นไงแม่ตามหาถังขยะค่ะ อ๋อถุงไม่ทราบจ้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาน่ารักมากเลยค่ะเขากำลังเคลียร์พื้นที่เขาบอกว่าคนมาเยอะเขาเลยเพิ่มเก้าอี้ตอนแรกมีประมาณ100ตอนนี้200แล้วก็จะมีคนยืนรอบๆอีก
วันนี้เรามาจัดที่
พอเย็นๆแล้วคนก็จะเยอะขึ้น ที่นี่อยู่ที่ Terminal 21 Rama 3เพลงมาแล้ว เดี๋ยวไปแอบดูแม่ๆข้างหลังอีกแม่มาไกลไหมไกลไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกคนเล
อยู่แถวนี้อยู่ดาวคะนองอ๋อดาวคะนอง
ย
เออนี่พิธีกร
แม่แม่ขำก่อนเลย ตอนสงกรานต์เราได้เจอกันไหมคะ มีใครมาบ้าง มีใครเจอกันแล้วคะ
จำได้จำได้
มานะคะมาใช่ สงกรานต์แม่แม่มากันบ้างไหมคะ หรือว่าเพิ่งมากันครั้งแรกคะ มาทุกครั้งนี่ไงสุดยอดนะคะ
มาทุกครั้ง วันนี้เทศกาลงานวัด
ถ้ามาสงกรานต์เราได้เจอกันไปแล้วใช่
เอาแม่หวัดดีแม่องุ่น
นะคะวันนี้ต้อนรับนะคะทุกท่านเลยค่ะเข้าสู่ภายในงาน Terminal 21 เทศกาลเที่ยวงานวัดนะคะ
วันนี้แม่องุ่นมาถึงนี่เลยแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงเนาะ
ปีนี้ค่ะศูนย์การค้า Terminal 21 พระราม 3 จัดเต็มค่ะมาในธีม
มีคนมาดูแลด้วย
Disco Party นะคะ หนูก็เลยใส่ชุดแบบนี้มาเลยนะคะมา
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
บริเวณหน้างานนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ
ไปหาทำ
แม่แม่มานั่งจองกันเต็มหมดแล้วค่ะ ที่ว่างๆคือไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เอาเตียงสนามเลยไหม
บรรยากาศรอบๆนะคะ
เกตมีนี่ไหมมี
อากาศที่ Terminal 21 Rama 3นะคะ ตอนนี้เก้าอี้ เริ่มจับจองกันเกือบเต็มแล้วค่ะ คนสวยแชทใหญ่เลยค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
คนสวยนะคะเนี่ย สวยไปหมด
สวยไปหมดใครก็สวยไปหมด
แม่แม่เราก็วัยนี้เนาะแข็งแรงทุกคน
น้าหนูเป็นเพื่อนครูเกต
แล้วเป็นเพื่อนกันเนาะ
ค่ะเป็นเพื่อนในเนี้ย
เป็นเพื่อนในเฟซใช่ไหมใน YouTube ด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่
นี่คุณแม่นี่เขาก็มาไกล ดวงรัตน์นะอ๋อเห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นบ่อย
ดวงรัตน์เจนรัตน์ น่ะ FC ตัวยง
ดวงรัตน์ดวงรัตน์ค่ะ
ดวงรัตน์เจนรัตน์
ไปแอบดูเกตที่ YouTube ได้นะคะ
จ้าหนูแอบบ่อยค่ะ
แอบบ่อยนะคะ แอบดูแม่แม่ อันนี้แม่ก็มาไกลค่ะ แม่พาหนุ่มๆมาด้วยนะเนี่ย พาหนุ่มเขาฟังเพลงไทยเป็นไหม
บังคับให้ฟังจ้ะ
บังคับให้ฟัง
จ้ะ แม่ดูยูทูบแม่ประจำ
อ๋อค่ะขอบคุณมาก YouTube ครูเกตนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วครูเกจ้ะ
อันนี้แม่มาจากประเทศอะไรคะ
แม่มาจากอเมริกาจ้ะ
มาจากอเมริกา
จ้ะเพนซิลเวเนียจ้ะ
อ๋อ แล้วทำไมรู้จักไรอันอยู่ตั้งไกลคนละซีกโลกเลยนะ
ไม่ โอ๊ยดูยูทูบไง
ดู YouTube
ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยจ้ะ
อ๋อ ก็เลยชอบไรอันเจอตัวจริงหรือยัง
ชอบมากยังจ้ะนี่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเนี้ย
เจอวันนี้เลย
โอ๊ยตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเนี่ยมากันหนุ่มด้วยนะคะหนุ่มผมสีบลอนด์ค่ะ
มากจ้ะ มากับหนุ่ม <chuckles>
ลูก handsome man
หนุ่มน้อยจ้ะหนุ่มน้อยจ้ะ
ใจดีนะเนี่ยดู
ใจดีเขาใจดีจ้ะหนุ่มน้อย
ใจดี
จ้ะ
good boy good boy <laughs> แม่ก็สวยนะเนี่ยแม่ก็สวย
<chuckles> จ้ะขอบคุณค่ะ โอ้โอ้ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ดูแข็งแรงด้วยเนาะ
ยังแข็งแรงอยู่จ้ะ
แข็งแรงหน้าสดใส
แข็งแรง 100% แข็งแรง100%จ้ะนี่รู้จักทุกคนเลยนะรู้จัก
ดู YouTube แล้วทำให้รู้จัก
ทุกคนเลยครูเกต
อ๋อครูเกตแม่ดอยหายัด
คุณพี่ลินแม่น้อยจ้าจ้า
แม่น้อยอ๋อพอดู YouTube ก็เลยเจอกัน
เพราะดู YouTube เนี่ยแหละจะเจอกันตั้งเยอะๆแม่รัตนาจ้า
อันนี้แม่อะไรนะมาจากอเมริกา แม่รัตนาแสดงว่าไปส่อง
จ้า
YouTube
จ้าจ้าแล้วก็พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
จ้าพี่เบิร์ด <laughs> จ้า
<laughs> Nice to meet you.
Huh?
Nice.
Nice to meet you.
Yes, nice to meet you too.
<laughs>
<laughs>
Very excited.
อ๋อ Very hot in Thailand.
Not too bad.
Not too bad.
Like Pennsylvania summertime now.
อ๋อ Do you like Thailand or America?
Huh?
Do you like Thailand or America?
I like both.
Like both.
Yeah. I like good food here.
Good answer.
อ๋อ like food here.
Yeah.
อ๋อ
Number one food.
Number one food
จ้ะ
ผัดไทย
แน่นอนแน่นอนผัด
แน่นอน Do you like ผัดไทย Curry <laughs> Spicy. You can eat spicy.
ครับครับ
ผัดกะเพรา
ครับ
<laughs>
<laughs> ผัดกะเพราแกงเขียวหวาน
ครับ
อ๋อ She make
อร่อย
อร่อย อ๋อ
<laughs>
เขาบอกทำกับข้าวให้อร่อยอร่อย
จ้ะ
อ๋อ Thailand very nice. People very nice.
Yeah.
เออ Smile all time.
อืม เหมือนกับญาติพี่น้องกันนะเนาะ
อ๋อ เหมือนญาติพี่น้องใช่
จ้าจ้าจ้า
เออคนไทยนะยิ้มตลอดเวลา
นี่ แม่คนนี้อะเพิ่งจะเจอเนี่ยแม่คนนี้เหมื
อ๋อเพิ่งจะเจอก็คุยกันแล้ว เหมือนรู้จักกันมานาน
อนกัน
เห็นดู
ตั้งแต่ชาติปางก่อนเนาะ
ยูทูบภูเก็ต
อ๋อ ดู YouTube โอเคทำให้คุ้นเคยหลายๆคน
จ้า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 
แล้วมาเมืองไทยนานหรือยังตอนเนี้ย
มาได้เกือบ2 อาทิตย์แล้วจ้ะกลับวันเสาร์จ้ะ
เกือบ 2อาทิตย์แล้วเรารู้ได้ไงไรอันเล่นที่นี่
โอ๊ยมาปั๊บดู schedule เขาทันที
อ๋อ ดู schedule เลยว่าไรอันอยู่ตรงไหนวันไหนอ๋อแล้วกลับเมื่อไหร่คะกลับเมื่อไหร่
อยู่ตรงนี้ จ้า ให้เขารถพามา กลับวันเสาร์จ้ะ
อ๋อ จะใกล้วันแล้วเหรอ
จ้านี่ดีใจมากๆที่อุตส่าห์ได้เจอ
ดีใจ แล้วมีที่นั่งหรือยังอะ
นี่แหละจ้า
นั่งตรงนี้เหรออ๋อ
ปักธงอยู่ตรงนี้แหละ
ปักธงเลย
จ้าจ้า
เดี๋ยวเวลานี้คนยืนแล้วแม่จะไม่เห็นนะนี่จะได้มาก
เดี๋ยวยืนได้เดี๋ยวยืนแข่งกัน
ยืนได้แข็งแรงแข็งแรงอ๋อ
เดี๋ยวจะเต้นแข่งกัน
อ๋อเต้นแข่งกันโอ้น่ารักมาก
จ้าเดี๋ยวเต้นแข่งกันจ้า <laughs> จ้า
<laughs> เห็นไหมแฟนเขาก็น่ารัก
อ่า
อ๋อชอบเมืองไทยอาหารอร่อย
ถ้าเขาเตะออกก็เดี๋ยวไปซื้อทอดมันอีกแล้วเขาจะได้ให้นั่งกันนานๆหน่อย
อ่ะ อ๋อเขาจะได้ให้นั่ง
จ้าแต่พี่เขาใจดีพี่เขาใจดี
ตรงนี้ ใจดีใจดี ตรงนี้มีอาหารขายมันเป็นงานเทศกาลงานวัด
จ้า จ้าแล้วบอกด้วยบอกทุกคนด้วยทอดมันอร่อยมาก
เทศกาลวัด ทอดมันอร่อยมากแม่แนะนำเลยเนาะเนี่ยเขาทอดตรงนี้นะคะ
จ้า จ้าแม่แนะนำ
แพงไหมแม่
ไม่แพงนะแต่จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เท่าไหร่ 50
<chuckles> จำไม่ได้
ประมาณนี้เพราะว่าสินค้าอาหารเราอะถ้าเทียบกับเมืองนอกอะถูกเยอะ
จ้า คุณครูอะดีมากอุตส่าห์ช่วยเหลือไลอ้อนเนอะ
ดีมาก ค่ะ
แล้วก็มีวิดีโอให้พวกแม่ที่อยู่ต่างชาติได้ดูจ้า
ให้ดูที่อยู่ไกลๆ ได้ดู มันมีช่องครูเกตกับไปกับป้านะ
จ้า จ้าไปกับบ้านดูได้แล้วก็คุณครู
เออ ครูเกตครูเกต
คุณต้น คุณต้น
คุณต้น ครูเกตทำอยู่สองช่องเนาะช่องครูเกตด้วยนะเพราะบางคนก็บอกว่าไปกับป้าหาไม่เจอเขาจะพิมพ์คำว่าครูเกตแล้วจะเจอ
จ้า จ้า อ๋อจ้าแต่ส่วนมากจะครูเกตจะเจอเสมอ
เจอครูเกตแล้วไปเฟซบุ๊กแม่มีเฟซบุ๊กครูเกตไหม
จ้าจ้า ไม่มีจ้าไม่มี
เฟซบุ๊ก แม่เล่นไหม
โอ้ไม่เล่นน่ะสิไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นเหรอไม่เล่นเฟซ
ไม่เป็นไรอะตามประจำ
ตามทาง YouTube ตามทาง YouTube เอา
จ้ะเพราะว่าคุณแม่ละเอียดมาก บอกว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนมาเมื่อไหร่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
จ้ะตามได้
ตามได้และอันนี่น่ารักเนาะแผ่รัศมีข้ามปฐวีปไปเลยข้ามโลกเลย
ตามแน่นอน น่ารักมาก จ้ะแน่นอนแน่นอน
คน เมืองนอกชอบเยอะนะน่ะร้อนแล้วน่ะ
จ้ะจ้ะคุณเห็น
swimming swimming อันนี้เจ้าพระยาเนี่ยเจ้าพระยา river <laughs> you can swimming <laughs> ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อุ๊ย <chuckles> จ้ะ
ตรงนี้ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะจ้ะ
หลอกฝรั่งไปว่ายน้ำแล้วฝรั่งร้อน
จ้ะจ้ะเจ้าพระยา
จ้าขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ใช่ไหมทำไมยิงแม่นขนาดนี้
ดูแม่ดอยดูแม่ดอย
พ่อบอกประจำเล็งประจำยิงนกตกปลาตั้งแต่เด็กแน่เลย
มีการยิงปืนแล้วค่ะมีการยิงปืน ตรงนี้เขามีกิจกรรมเล่น
แต่หมดไปหลายตังค์ พ่อบอกหมดไปหลายตังค์
งานวัดเนาะ
นะคะมายิงได้ค่ะที่ซุ้มยิงปืนนะคะ 50 บาทได้15นัดแล้วก็ยิงรัวๆไปได้เลยส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นเหมือนแบบปืนกลปืนแบบยิงรัวๆยิงเอาความมัน้ยิงเอาความสะใจก็ถ้าอยากสะใจยิงมุมนู้นนะคะแต่ถ้าอยากไปลองความแม่นก็มามุมนี้เลยนะคะแล้วก็เรายังมีซุ้มให้อาหารสัตว์เราอยู่แล้วระหว่างรอ1
เขาใช้จุกน้ำปลา ยิง จุกน้ำปลายิงอ่ะ โอ ตรงนี้ฟ้าสวยนะพระอาทิตย์ตกจะสวยมาก ฟ้าสวยมากเลยแม่
ใช่เนี่ยมา
ชั่วโมง
ฟ้าสวยมากเลย
เดิน
นี่ดันด้นมานะเนี่ยนั่งมาคนเดียว
ดันด้นมา คนนี้พา คนนี้พาใช่ไหม
ไม่มาเจอกัน
มาเจอกัน
มาเจอกัน
ก็เลยมาด้วยกันเลย
มาเจอหลินปิงค่ะหลินปิงตรงนี้วิวสวยเนี่ยวิวสวย
นี่เห็นไหม
โซน
ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับ
ดันด้นมา
ถ้าหิวน้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
แบบ
สวยมากเลยค่ะแม่
ชื่นใจน้ำผลไม้แวะมาด้านนี้ได้เลยค่ะส่วนตรงนี้นะคะ
เนาะเนี่ยเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมากเลย ฟ้า